สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปกันฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปใหม่ๆไปกัน
ครับ Official
ทำไงดีวะ
โอ้ ยว่าไง
สั่งอาหารไปเยอะเลยแต่แต่ลืมไปไม่ได้เอาเงินมาเราไม่มีเงินกันนี่
ถ้าไม่ต้องห่วงฉันเอากระเป๋าเอ๊ะ
ไม่มีไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีไหม
อ่าฉันเอาไม่ได้เอามาเหมือนกัน
ไม่มีชิบหายแล้ว
จำผ่านโทรศัพท์ได้นายดูศัพท์มาไหม
พอดีเฮ้ยฉันไม่เอามาเหมือนกันอ่ะเพราะทีนี้ฉันอ่ะลืมมาเป๋าตังมาเพราะว่าฉันโดนที่บ้านด่าว่าแบบไม่มีงานมีการทำอะไรเงี้ยฉันก็เลยนั่นแหละ
อืม
อ่าครับครับครับ
เจ๋ละ อุ๊ยอุ๊ย
อ่าครับได้ครับ
นั่นแหละเอาไงดีวะ
เอาไงดี
บอกเขาตรงๆไหมเขาอาจจะลดลดหย่อนให้ก็ได้
นี่ <laughs> ยศหย่อนอะไรนะไม่มีตังค์จ่ายนะ
ลองดูลองดู
อ่าอาหารได้แล้วครับคุณลูกค้าเอ่อทั้งหมด สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ
อ่าพวกผมสองคน
อ่าอย่าบอกนะว่าไม่มีเงินจ่าย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เอาล่ะเอาล่ะยุคนี้มันยุคไหนแล้วฉันไม่แจ้งความหรอกนะเอางี้เอางี้มีคนโทรมาเขาต้องการคนสองคนเพื่อไปทำงานอย่างหนึ่งนะสนใจทำไหมได้เงินดีมากเลยแล้วค่อยไปจ่ายฉันทีหลัง
ครับ
เฮ้ยเห็นไหม
เฮ้ยได้งานด้วย
บอกตรงๆแล้วมันดีมากเลยได้งานทำด้วยงานเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวถึงเดี๋ยวงอกรู้เองอะนะเดี๋ยวฉันจะให้พิกัด location ไปแล้วกันพวกนายก็ไปตามแผนที่นะ
ครับครับผมมากเลยนะครับที่
โอเคครับ เอาครับโอ้
ที่ดูแลเอ็นเอ็นดูพวกเรา
ไม่เป็นไรอ่ะเอานี่ไปดื่มซะ
ใช่ครับ ไม่ทำไมใจดีแปลกๆอ่า
โอ้ยให้เครื่องดื่มฟรีด้วยอืมดื่มเลยดื่มเลย อ่ารู้สึกว่าแผนที่ใช่ว่าเป็นที่นี่แหละเคยอะ
อืม เฮ้ยนี่เหมือน
โอ้แต่ว่าเรามาดึกดื่นเลยเขาจะไม่ด่าเราเหรอเนี่ย
เออเรามาช้าแต่เราก็มานะ
อ๋อนั่นแหละนะอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โอ้โอ้พวกนายเป็นพี่เลี้ยงใหม่ใช่ไหมอ่ะอยู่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 กันไปเลยนะฉันไม่อยู่แล้วไปดีกว่า
เออเป็นเป็นอะไรอ่ะ
เออเรื่องของเขาอะ
เขาเขาเป็นอะไรของเขาอ่ะไม่รู้แฮะไป เอ้ยฮัลโหลครับมาทำงานอ้าวมาทำงานครับ
ประมาณครับ
ทำไมเด็กที่นี่ตกลงเราต้องมาเป็นพี่เลี้ยงเด็กเหรอเนี่ย
<laughs> น่าจะต้องอย่างนั้นแหละแต่ก็ต้องงั้นแหละเราได้งานแล้วเว้ย
เออแต่ว่าแม่แค่เลี้ยงเด็กยังยากตรงไหนวะเนี่ย
เออ
ว่าไงน้องๆไม่หลับไม่นอนหรอน้องสี่ห้าทุ่มมานะ
เออใช่
เออไม่นอนหรอเออตามไปเลยเออเสียงเด็กเต็มไปหมดเลยไปแค่เราไปเปลี่ยนชุดทำงานดีกว่าไปคอยชุดมาแล้วใช่ไหม
ไปไปไปได้ให้ได้แล้ว
สองบวกสองเท่ากับสี่ใช่ไหมครับไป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 เปลี่ยนเสื้อดีกว่ามันเขียนสองบวกสองเท่ากับสี่หกบ้านนายนาย
ใช่สองบวกสองไม่ไม่ใช่หกเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อ
เด็กเด็กเด็กบ้านไหนเนี่ย
โทษโทษ
เออไปโอ้ยสวัสดีครับน้องโอ้ยวันนี้พี่จะไปเป็นเด็กพี่จะเลี้ยงเด็กนะน้องๆโอเคไหมอ๋อพูดไม่ได้ใช่ไหมเข้าใจอยู่ยังเด็กอยู่เนาะโอ้อมจุ๊บจุ๊บอยู่เลยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดก่อนนะ
เวงเวง
Five minutes later.
เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยแซมแม่
อ้าวว่าไงเอ้ยอย่าตะโกนดังเด็กๆตื่นเด็กๆเขาร้องไห้แล้วเขาตกใจเนี่ยใช่ไหมน้อง
เหมือน อ๋ออ๋อ เออเออ มันเหมือนมีกฎให้อ่านด้วยล่ะ
ๆกฎอ๋อเขาบอกอยู่นะว่ากฎการเลี้ยงเด็กอะไรอย่างงี้ป่ะ
เนี่ยน่าจะใช่นะ
อ่าไหนเอามาหน่อยมาหน่อยสวัสดีพวกเธอคือพี่เลี้ยงเด็กที่หัวหน้าส่งมาสินะ เด็กๆที่นี่ดูแลไม่ยากหรอกคิดว่านะยังไงก็ตามที่นี่อาจจะมีสิ่งแปลกๆหรือเด็กที่ทำตัวแปลกๆก็ขอให้ทำตัวตามเอ่อขอก็ขอให้ทำตามกฎที่เขียนไว้ด้วยขอให้ปลอดภัยล่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วยนะ กฎข้อที่หนึ่งถ้าเธออ่าอ่านกฎนี้แล้วก็เริ่มก็คงเริ่มได้แล้วล่ะพวกเธอต้องจำเด็กให้ได้ทุกคนแล้วจะแล้วมีกี่คนเผื่อมีเด็กบางคนหายไปเราจะได้ตามหาเด็กคนนั้นคอยให้จุกเวลาเด็กร้องคอยเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เด็กง่ายๆใช่ไหมล่ะ
อืมจุ๊บใช่ไหม
เขาว่าแค่นี้แหละโอเคจำไว้นะ
เอางั้นก็โอเคตามเด็กก่อน
มีน้องหัวหมาป่าน้องหัวเสื้อลายมีน้องหัวกระรอกมีคนเด็กคนนี้อ่าโอเคเราจำเด็กไว้
เฮ้ยเขาเขาสอนพระอ้อมเปื้อนอืดด้วย
หรอ อ่ามีเด็กในเสาคนนี้อ่าแล้วข้างบนมีสองคนโอเคฉันจำได้หมดแล้วก็มีทั้งหมดเอ้ยตรงนั้นอีกคนนึงด้วย
ใช่ นะ ตกเอ้ยคนนึงคนนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะสองสี่หกโอเคแปดข้างบนแปดคน
โอเคมีแปดคน
มีแปดคนโอเคจำได้แล้วแปดคนโอเคตักสายเล่นไปก่อนนะน้อง อ่ามีทั้งหมดแปดคนเดี๋ยวจำไว้นะเด็กใครร้องให้เอาอุดปากเลยไอ้จุกจุกจุก
ลา ได้เลย
เอ้ยนี่กี่โมงแล้วเนี่ยเออไปหนึ่งนะเออกฎข้อที่สองเขาบอกว่าเวลาตีหนึ่งเนี่ยทอมจะร้องไห้ไม่หยุดเลยและจะไม่หยุดร้องจนกว่าจะได้ขวดนมพวกเธอต้องรีบทำให้ทอมหยุดร้องไห้ให้ไวที่สุดไม่งั้นพวกเธออาจจะกลายเป็นอาหารของทอมเองขวดนมอยู่ชั้นใต้ดินเฮ้ยเด็กทอมร้องไห้เนี่ยเคีย
เฮ้ยทอม
แต่ว่าทำไมเราจะเป็นอาหารของทอมอะแปลก
ทอมอาจจะกินเราเหรอ
เฮ้ยทอม ทอมใจเย็นทอมอย่าเพิ่งร้องไห้ทอม
ทอมทอมอย่าร้องทอมอย่าร้องโอ้โห
ทอม ใจเย็น โอเคฮะเขาบอกว่าขวดนมอยู่ห้องใต้ดินอะ
โอเคเบิ้งนะ
ห้องใต้ดินอยู่ไหนอะ
ห้องใต้ดินห้องใต้ดินตรงนี้เหรอ
ทำไมห้องเก็บขวดเอ้ยห้องเก็บขวดนมแค่ตรงเนี้ยเออทำไมเขาเอาไว้ตรงเนี้ยฉันอ๋อคงแบบกลัวเด็กเอาขวดนมไปเล่นปะเฮ้ยทอมร้องใหญ่เลยไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
โอเค การการเด็กเล่นใช่ เอาไปไปไป
โอ้ชึบโอ้ย
ปุ๊บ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 
ลงมาลงมาลงมาเพื่อนไหนเออนายเอาถือไฟไปดิเอาไฟมาหน่อยเฮ้ยห้องใต้ทำไมขวดนมมันต้องไปอยู่ห้องใต้ดินขนาดเนี้ยเขากลัวเด็กเล่นขนาดนั้นเลยเออเมื่อไหร่จะเข้าตัวฉันเนี่ย
โอ้ยมืดจัง นี่ไป นั่นสิ เออได้ไหม ฉันโดนโทษ
ไหนฉันได้กลิ่นอะไรเหมือนเลือดเลยไปเออ
อะไร
มีเลือดอยู่ข้างหน้านายไม่เห็นหรือไง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าเหยียบอย่าเหยียบระวังระวัง
โอ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ยมีหลุมศพด้วยเดี๋ยวนะเคฮะหรือว่าที่ชายพี่เลี้ยงเด็กเก่าที่เขาวิ่งหนีเราเขาเขากลัวหรือว่าเขาจะกลัวเพราะว่าที่นี่มันมีแต่ที่แปลกๆวะสิ่งแปลกๆเนี่ย
มันก็แค่เลือไม่ไม่มันคือแปลกแหละมันแปลกแหละ
ใช่มาแปลกไงนะไม่เห็นเรื่องไงเนี่ยดูดิมีเลขหนึ่งสองสามสี่เขาจะเป็นเก้าเออเจ็ดตรงนี้ด้วยถึงถึงเจ็ดอะไรเนี่ยเจ็ดสามหนึ่งห้าหกสองสี่ตรงนี้มีขวดนมเด็กด้วยอ่ะแล้วจะเปิดยังไงเนี่ยถ้าเราไม่เอาขวดนมออกมาทอมมันฆ่าเราแน่เลยทอมเด็กนั่นน่ะ
อะไร เอ้ยแต่แต่งั้นเราต้องรีบไขปริศนาเพื่อเปิดมันอ่ะคืออะไรวะ
เจ็ดสามหนึ่งห้าหกสองสี่หรือว่าเราต้องเรียงเลขหรือยังไงเนี่ยอันเนี้ย
เอออาจจะต้องงั้นวะลองมันคืออะไรวะ
เรียงเลขเออนายอย่าเหยียบไอ้พวกนี้นะมันมีสีนายเห็นไหมฉันให้เดานะเราต้องเหยียบ
เออ
ตัวเลขตามนี้
โอเค
แต่ว่าสีอะเราไม่รู้ว่าเลขอะมันคือสีอะไรใช่ไหมเอ้ยฉันไม่รู้ว่าเออเราไม่รู้ว่าสีอะมันคือเลขอะไรใช่ไหมเราต้องมาดูเลขตามนี้เห็นไหมเขาเหยียบเลขอะไรเมื่อกี้เลขเจ็ด
อ่า อืม เลขเจ็ดสีม่วง
อันแรกเหยียบสีม่วง
สีม่วงสีม่วง
สีม่วงเลขเจ็ดอันนี้ไงเหยียบเลยหนึ่งที
อันนี้อันนี้ ฮึบเหยียบ
สวยต่อไปเลขสามเลขสามเลขสามสีฟ้า
สามสีฟ้าสีฟ้าอยู่ไหนวะ
อันนู้นนู้นนู้นตรงหัวตรงอะไรนะถังทรายอ่ะ
โอเคเหยียบ
ต่อไปเลขหนึ่ง
เลขหนึ่งสีอะไร
สีแดงอันนี้ฉันเหยียบเอง
เหยียบฮึบโอเค
ต่อไปเลขห้าเลขห้าสีชมพู
เลขสี สีชมพูสีชมพูนี่
ตรงเท้าตรงเท้าอ่าสวย
นี่
ต่อไปเลขอ่าเลขหก หกสีส้ม
สีส้มสีส้ม
เอ่อส้มอันไหนอะส้ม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 แอบอยู่
ส้มอยู่ไหน อันนี้นี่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 
โอเคเหยียบเลย
ปุ๊บโอเค
ต่อไปเลขสองเลขสองสีเขียวสีเขียวอยู่ตรงไหน
นี่นี่เขียว
อ่ะเอาโอเคเหยียบต่อไปเลขสี่ สี่สีเหลือง
สี
นี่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 เรียบร้อยแล้วโอเค
สีเหลือง ปุ๊บ โอเคไปได้ยัง
เฮ้ยงัดเออเรียบร้อย
เฮ้ยได้แล้วโอเค
ขนนมของทอมมาเนี่ยอันเนี้ย
ใช่คนคนทำ
กินเองได้ไหมไม่น่าได้ไม่เอาไปไปไปมีขวดเดียวด้วยนะ
เฮ้ย เออ
โอ้โหแสดงว่าทอมน่ากลัวจริงนะเนี่ยไม่งั้นเขาไม่มีขวดเดียวขนาดนี้หรอกฉันว่านะเร็วทอมร้องไม่หยุดเลยทอมร้องไม่หยุดเลยทอม อย่าร้องทอมเดี๋ยวนายบอกทอมมาหน่อยดิ
ทอม ทอมมานี่มา
ทอมอย่าร้องทอมใจเย็น
ทอมเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรานี่นี่เอามาแล้วเอามาแล้ว
เออนี่นี่นี่อ่ะพี่เอานี่มาให้อ่ะฟังพี่นะเดี๋ยวทอมอยู่ร้องก่อนโอเค
เดี๋ยวร้องก่อนเดี๋ยวร้องก่อน
เดี๋ยวพี่ให้นมแล้วเองต้องนั่งนิ่งๆโอเคไหมทอมแล้วก็จะกินพวกพี่ด้วยโอเคไหมใส่ผ้าอ้อมแล้วนี่
ร้องมา
อ่ะกินดื่มเลย
เดี๋ยวไหมเดี๋ยวไหม
ดื่ม เออนั่งดีมากดื่มอ่าโอเคจะเป็นเด็กดีไหมนั่งนิ่งๆนะ
โอเค นี่ร้องแล้วนะ
โอเคดีมากครับเดี๋ยวพี่หาของเล่นมาให้
โอ้ โอเค
โอ้ยรอดไปเว้ยชิบหายโอเค
นึกว่าจะตายซะแล้ว
กฎข้อที่สองข้อที่สามในตอนนี้พวกเธอจงไปเช็คจำนวนเด็กอีกรอบถ้าไม่มีเด็กหายก็ไม่ต้องทำอะไรแต่ถ้ามีเด็กหายไปพวกเธอต้องวิ่งอีกแล้วล่ะหาเด็กคนนั้นให้ทันเวลาก่อนตีสองสามสิบไม่งั้นพ่อแม่เขาจะลากพวกเธอไปแทนลูกพวกเขาแทน ชิบหายแล้วขยะ
เอาลองเช็คจำนวนเด็กก่อน
โอเคตรงนี้มีทั้งหมดสี่คนถูกต้องไหมหนึ่งสองสามสี่ถูกต้องตรงนี้มีหนึ่งสองคนโอเคเหลือข้างบนข้างบนต้องไปดู
โอเค
เฮ้ยชิบหายแล้วขยะ
เอาเด็กหายไปคนนึง
เด็กหายไปคนหนึ่งเด็กที่จุกนมไว้ตรงปากอ่ะเฮ้ยเพื่อนน้องหายไปไหนอ่ะรู้ไหม
ไม่รู้
ชิบหายแล้วขยะไอเดีย
เอาเอา
เอ อ
นั่นนั่นนั่นที่คนนะ
อ่า ลูกจ๋าลูกอยู่ไหนฮะลูกคิก
ชิบหายแล้วเลยครับพ่อเขามาโอ้โหโอ้โหตาเลือดออกมาด้วยเลือดไหลด้วยเคีย
ข้างบนไม่มีข้างบนไม่มีอะไร
มีไหม
ไม่มี
พ่อเขามา
เออลูกฉันอยู่ไหนไม่มีลูกฉันเนี่ย
เออลูกคุณคนไหนครับ
คนที่อ่ามีจุกนมอยู่ที่ปากตลอดเวลานะเห็นไหม
ใช่ด้วยฮะพ่อเข้ามาแล้วชิบหาย
เออ ลูกฉันอยู่ไหนถ้าไม่บอกฉันจะเอาพวกแกเนี่ยกลับมาเป็นลูกฉันใส่ผ้าอ้อมซะ
เออ
โอ้โอ้
อ๋อลูกคุณเหรอเล่นอยู่เล่นอยู่ที่นี่ครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ่าฉันให้เวลาพวกแกสองนาทีถ้าหาไม่เจอพวกแกต้องใส่ผ้าอ้อมแล้วมาเป็นลูกของฉันแล้วฉันจะตีตูดพวกแก
อุ้ยอุ้ยพระอ้อม
ผ้าอ้อมด้วยเออ
โอ้ยไปไปหา
ใส่ผ้าอ้อมเร็วใส่ใส่ใส่เขาก่อนเร็วใส่ใส่ผ้าอ้อมก่อนเออหมอกับแกดีนะเฮ้ยเร็วรีบหาเร็ว
เอาใส่โอเคโอเค ครับจังเลย ไหนก็ใส่
ไม่น่าจะออกจากรั้วได้นะฉันว่านะ
ช่างคนนี้ปะครับช่างคนนี้ปะครับ
ไม่ใช่
เออชิบหายแล้วเฮียลูกเขาอยู่ไหนเนี่ยไอ้คิกอะลูกเด็กชื่อคิกเฮียโลเดี๋ยวฉันดูตรงนี้กันเดี๋ยวดูบนหลังคานะ
คิก คิก ฉันดูวันนี้นะ
เอ้ยบนหลังคา
คิกป้าลูก
คิกเด็กน้อยอยู่ไหนเนี่ย
คิก
อยู่ไหนอะ
แล้วแล้ว
ครับครับครับ
อยู่ไหนวะ
ไม่รู้จะรู้ไหมเนี่ยแถวทางเดินทางกลับก็ไม่มีไม่มีเลยอ่ะเกีย
เฮ้ย ใช่ใช่เด็กคนนี้ปะ
ไหนคนไหนฮึบ
ใช่ปะวะ
คนนี้ไม่ใช่คนผมขาวเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหนล่ะคนไหน
เธอขึ้นมาสิ
ไหนคนไหน
ใช่ปะ
ชุบ เออคนนี้แหละคนนี้แหละนี่ไงคนนี้เลยที่ใส่จงตรงตลอดเวลาคนนี้แหละอุ้มไปเร็ว
เออใช่เหรอ โอเคโอเคเดี๋ยวโอ้ไปโอเคโอเค
โอเคเดี๋ยวฉันไปรอ เออมามามาโอ้ยไปเถอะ อ่าพวกผมเจอแล้วครับ
อ่าเจอแล้วเหรอไหนอ่ะ
เออเดี๋ยวรอครับเขียอุ้มมาให้อุ้มไปเลยครับ
อ๋อนี่แหละลูกคิกของพ่ออ่าไปกลับบ้านกันเถอะลูกนะฉันไปก่อนนะ
ทางนู้นครับทางนู้นทางทางนู้นครับ
อ๋อโทษทีพอดีว่าจำทางผิดไว้เจอกันนะเดี๋ยวฉันจะกลับมาใหม่พรุ่งนี้
ครับคร
เจอั
บกลับบ้านดีๆนะครับโอ้ยเขียเสร็จไปอีกหนึ่งงานป่ะโอเคเดี๋ยวฉันอ่านก่อนข้อต่อไปก่อนนะ
วัดปลอดภัยครับ โอเค
กฎข้อที่สี่ในตอนนี้ถึงเวลาสลับบทกันแล้วชิบหายแล้วช่วงเวลานี้จะมีพี่เลี้ยงเด็กคนก่อนจะมาดูแลพวกเธอมาไม่ใช่เด็กๆขอให้พวกเธอแกล้งเป็นเด็กด้วยแล้วก็เป็นเด็กดีถ้าเป็นเด็กไม่ดีก็อาจจะไม่ได้กลับบ้านอีกตลอดไปเขาว่างั้นนะเคีย
บอกแล้ววะ เออกูต้องเป็นเด็กเหรอโตขนาดนี้แล้วนะ
พี่พี่เลี้ยงคนไหนวะถ้าเป็นพี่เลี้ยงที่ขี้กลัวก็โอเคเนาะไม่ใส่ผ้าอ้อมพอดีเลยไงโอเคเลยฮะไปทำตัวเป็นเด็กนั่งลงกันดีกว่า
เออ โอเค
มาถึงเวลาแล้วนะเขาไม่เห็นมาทีอะพี่เลี้ยงเด็กอะ
เออ ฉันฉันฉันพอ acting
โอ้ รอกูนานไหมน้องพี่มาหาแล้ว
มาแล้วเคยเอามาแล้วมาแล้ว วัดเอ๊แง่ทำเป็นทำเป็นเด็กเร็วแง
โอเค่ เออเออ
โอ้ อย่าร้องนะถ้าร้องเดี๋ยวพี่ตีตูดด้วยมีดนะอ๋อหิวนมกันหรือยังฮะ
แง่แง
อยู่งาน่
แง่
เอานี่ปล่อยนมนะโอ้ยผ้าอ้อมพวกนายสีไม่สวยเลยเปลี่ยนผ้าอ้อมกันนี่เอาไปเปลี่ยนผ้าอ้อมนะ
แง่แง่เคียกินนมแง่เงาเงาเงาเนี่ยผ้าอ้อมกัน
เอาล่ะเปลี่ยนผ้าอ้อมเสร็จแล้วมามามะเดี๋ยวพี่พาไปเล่นน้ำข้างนอกนะ
แหละรสชาติแปลก
แง่แง่แง่
ๆเอ้ยเงี้ยเงี้ย
เร็วเร็วเร็วมาเร็วแง่แง่แง่
เง
อ๋อี้ตามพี่หมอเลยมะมะมะเล่นน้ำเล่นน้ำทางไหนนะเล่นน้ำอ๋อข้างหน้านี่เอง
ย
เดี๋ยวมาเร็วมาเร็วเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
เออเล่นน้ำอะครับ
โอ้พูดเลยพูดได้ไงเนี่ย
ลืมไปครับคุณเหรอแง่
อืมอืม เอ๊
แง่
มามามะนั่งเร็วนั่งเร็ว
นั่งแล้วครับ
นั่นเลย
โอ้โอเคเดี๋ยวพี่ไปเอาห่วงยางมาให้นะเดี๋ยวพวกน้องจมน้ำกันเดี๋ยวมาแป๊บนึง
ครับ
ครับครับเฮ้ยตรงนี้มีรูอะไรไม่รู้ลงไปไหมหนีแม่งเลย
โอ๊ยลึกมันลึกมากนะโอเคเอามากลับบ้านนะ
ไปไปไปหลบหลบหลบ
ลงลงลง
โอ้ยโอเคโอ้ยลงมาเรียบร้อยแล้ว
ว้าละ
เอาล่ะพี่เอาห่วงยางมาให้แล้วนะเอออยู่ข้างล่างกันทำไมเนี่ยขึ้นมาเดี๋ยวนี้
มาแล้วเฮียเขากำลังมาหนีแล้วแอบเร็วแอบเร็วแอบเร็ว
อุ๊ย แบบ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 
แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนดับไฟดับไฟในมือด้วยดับไฟในมือด้วยเอาไว้เอาไว้
เอาล่ะพี่รู้นะว่าพวกหนูอยู่แถวนี้มามาถ้าพี่เจอหนูนะพี่จะตีทุกก้นตูดให้ลายเลยด้วยมีดตะหลิวอีโต้
เฮียเข้าไปหานายอะเพื่อนเฮีย
ฉันอยู่นี่ฉัน
สู้ๆนะเฮียทางนี้ไม่เอาทางนี้เร็ว
โอ้ พี่ได้กลิ่นคนชื่อเด็กไม่ดีแถวนี้
อ้าอ้าเฮียดีแล้วเฮียอยู่นี่เฮียอยู่นี่
อ๋อพี่เห็นแล้วแหละ
เฮ้ยปีแม่งเลย
อยู่ไหนวะ
ลงมาเดี๋ยวนี้พี่เห็นนะว่าหนูอยู่ตรงนั้นน่ะ
เฮียช่วยฉันด้วยนายหากุญแจเปิดประตูเร็วหากุญแจมา
โอ้
โอ้หรอพูดอะไรไม่รู้เรื่องมามะเดี๋ยวพี่จะปีนขึ้นไปเนาะ
เฮียเร็วกว่านี้ขอร้องละ
โอ้
ฉันโดนมันตีตูแล้วด้วยมีด
ระวังนะ
พี่จะหั่นเนื้อหนูไปกินแกงกะหรี่นะ
เออ
หรือว่าทำบดกะเพราดีโดนแน่ไอเด็กเปรต
เฮียเร็ว
แป๊บนึง
หากุญแจยัง
จะเหมือนใช่ปะเนี่ยเดี๋ยว
เจอยัง
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
หมอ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 
เออ
โอเคโอเคโอเคเข้ามา
เปิดประตูเปิดประตูเร็วเปิดประตูเร็ว
เปิดประตูไปเปิดประตูเร็ว
ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
ไปไป ไปไป
โอ้พี่รอตั้งนานไปไหนมาเนี่ย
เฮ้ยเร็วหนีเร็ว
เร็ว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 
เฮ้ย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 ไม่ได้นะฉันลองอ่านกฎดูมันอาจจะมีวิธีจัดการพี่เลี้ยงเด็กก็ได้
เออเออ
นายนายนายจุ๊บไปก่อนนายหนีไปก่อน
ได้ มาดิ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 
หมอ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 มาพี่ตีตูดเลยน้องๆ
ในเวลานี้ตีสามห้าสิบตอนนี้พวกเธอต้องฆ่าพี่เลี้ยงเด็กคนนี้ก่อนอย่าให้เด็กๆเห็นไม่งั้นเด็กๆจะมาปกป้องพี่เลี้ยงเด็กคนก่อนขอให้พวกเธอพาเขาไปที่สงบสงบแล้วฆ่าไม่ต้องกลัวว่าเธอจะเป็นฆาตกร
อ่ะ
หมอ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 
เพราะการฆ่าพี่การฆ่าผีไม่ถือว่าฆ่าคนเขาว่างั้นนะเคยะต้องหามีด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ถึงเวลาแล้ว
หามีดเลยลองไปหาในกล่องดู
ได้ได้ได้
หมอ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 
เฮ้ยมีดอยู่ไหนวะเฮ้ย เจอมีดแล้วนี่ไงมีดเคยะพา
คุณนายต้องผ่า
ล่อเข้ามา
มาดิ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 
หมอหมออยู่ไหนเอ่ยใครเรียกฉันหมอหมอ
มาดิมาดิ
มานี่แล้วพี่เลี้ยงเด็ก
อ๋อไม่ต้องเรียกไปอยู่แล้ว
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอเคตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้แหละ
มาดิมาดิ
หนึ่งสองสามเอาเลย
ดิ
ไอ้ไอ้
เออ
เอออีเอียเอีย
ดิ
ไปไหน
หนีไปไหนหนี
โอ้ยอย่าทำพี่นะเด็กไม่ดีจะโดนอะไรนะ
โดนนี่ไง
อีนี่ไง
โดนนี่ไงโดนนี่ไงตีตีตี
นี่ เออมันโคตรถึกเลยเอ้ย
ถึงจังหวะเรียบร้อย
โอ้
เฮ้ย
โอ้
โอเคฮะทำสำเร็จแล้ว
โอเค
เฮ้ย
ถอดผ้าอ้อมได้แล้วได้แล้ว
ทิ้งแม่งเลยโคตรเหม็นนะเหม็นมันคือพ่ออ้อมเลอะอือนี่เลอะ
โอ้ เอ้ย
เลอะอุจจาระมันให้มันให้เราใส่ทำไมวะบ้าบอปะเนี่ย
เอ้ยแหละ เออ อย่าแย่ว่ะ
โอ้ยกฎข้อที่ห้าเสร็จแล้วกฎข้อที่หกตีสี่ได้เวลาพาเด็กๆเข้านอนแล้วไม่มีอะไรมากในกฎข้อนี้แค่พวกเธอพาเด็กไปนอนที่ชั้นบนแล้วเฝ้าพวกเขานอนแค่นี้แหละ ไปได้ทำหน้าที่เด็กได้ทำหน้าที่พี่เลี้ยงเด็กสักทีนะเคยเนาะ
เออโอ้ย
ไปพาเด็กไปเข้านอนเดี๋ยวนายจัดเตียงจัดเตียงเอ่อเตรียมเตียงนอนข้างบนเลยนะเดี๋ยวฉันจะพาเด็กเข้านอนกันมันจะยากอะไรขนาดนี้วะแค่เลี้ยงเด็กเองเนาะ
ได้เลย เออโอ้ใช่ใช่ใช่แล้วใช่แล้วอ่ะ
เอาละ ไปน้องๆ นายจัดเตียงเลยข้างบนอ่ะ
โอเค
ไปน้องๆครับเดี๋ยวน้องอ่าน้องน้องทุกคนต้องเข้านอนกันแล้วนะไม่เล่นกันแล้วนะตีสี่กว่าแล้วนะไปเร็วมาเร็ว ในสุดเราก็พาเด็กเข้านอนเสร็จสักทีนะเคยเนาะ
เออ โคตรเหนื่อยเลยว่ะ
โอเคหลับฝันดีนะทุกคนเลย
เอาดีนะ
เออฝันดีนะทอมทำไมทอมนอนสองคนเนี่ยทอมเล่นเกมไหมเนี่ย
ไอ้ทอมเล่นเกย์เลย
อ๋อทอมโตมาอย่าเล่นเกมนะลูก
เออใช่
นอนนอนนอนน้อยหมดนะโอเคกดข้อต่อไป
เออเราก็พัก เราก็พักก่อน
อ่ากดข้อที่เจ็ดอ๋อกฎข้อที่เจ็ดไม่มีอะไรมากเขาแค่ให้ออกไปจากที่นี่อ่ะง่ายจะตายเนาะ
เออไป
เออเป็นไงฉันขอนั่งพักก่อนดีกว่าฉันเมื่อยอ่ะ
เออตรงนี้แหละโคตรเมื่อยเลย
ชึบ เอ้ยนั่งสักแป๊บแล้วกัน
โอ้โอ้แซมมี่
กลับบ้านดีกว่าวะฉัน
ตื่นตื่น
นอนเพลินไปหรอโทษทีเอ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ย
เฮ้ยเด็กทุกคนกำลังจ้องหน้าพวกเราอยู่ไงฮะ
แค่แค่พริบตาเดียวนะเว้ย
เพราะว่าเรา
ค่อยๆลุก
กลับกันเถอะว่ะเออ
เออไปพี่ไปก่อนนะ
ตอนนี้ไปก่อนนะเจอกันนะอ้า อ้า
เออ
อ้า
ใช่ใช่พัน
เฮ้ยเมื่อกี้ทำไมฉันตกมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ โอ้มันอยู่ๆก็เป็นทางลง
โอ้ยที่ไหนไหนวะเนี่ย โอ้ยชุบ นี่คืออะไรอะครับ
อะไรอะไรอ่ะ
เครื่องร่อนเหรอ
เหมือนเครื่องร่อนเลยเหมือนใบไม้ร่อนเลย
ใช้ไงอ่ะไหนลองใช้ดิโอ้ยออกมาจากออกมาจากที่นี่ยังไงอ่ะกลับปีนขึ้นกลับไม่ได้ด้วยอ่ะไหนลองใช้ดิ
ฉันว่า อ๋อฉัน ฉันฉันเข้าใจแล้ว ฉันเข้าใจแล้วฮุบ ฮุบโอ้ย
เฮ้ย ต้องถือถือไว้เหรอ
ใช่ใช่
มาดูนะฉันมีวิธีที่ดีกว่านั้นป่ะชึบ
ยังไง
ปึ๊บ ปึ๊บชึบโอเคแล้วก็ปึ๊บ
เอ้ยนายทำไอ้นี่นายคิดยังไงอ่ะ
ไม่เห็นยากเลยมาเร็ว
โอเคโอเค
ตรงนี้ง่ายกว่าอีก
รอฉันก่อนแล้วหนึ่งฉันฉันไฟไหม้มาก
อ่ะแล้วก็ล่อนไปตรงเอ่อทางนั้นแล้วกันปึ๊บโอเคเกาะไว้โอเคแล้วต้องโดดเกาะเลยนะล่อนไม้โดดเกาะ
ฮุบฮุบฮุบ
ขอล่อนไม้โดดเกาะไว้ปึ๊บโอเค
โอเคเท่านี้
ล่อนสวยชึบโอเค ได้ไหม
โอเคได้อยู่
โดดมาโดดมาปีนมาเร็วโดดมา
ฮุบ
สวยไปไกลๆเลยไปไกลเลยไปไกลเลย
ไปไกลไปไกลอยู่
เฮ้ยชึบชึบชึบโอเคต้องขึ้นไปข้างบนอ่ะเห็นไหมทางนั้นน่ะ
โอเค โอเค
มันไต่เถาวัลย์ขึ้นไปได้ไหมอันเนี้ย
ปุ๊บได้นะ
ขึ้นมาเร็วโอเครู้สึกว่าข้างบนน่าจะขึ้นได้อยู่นะถ่ายน่าถ่ายได้นะต้องลองถ่ายดีๆอ่ะอย่าโดนลาวานะลองขึ้นดีๆขึ้นไปปึ๊บ
โอ้ เออ ปุ๊บ
ชึบ โอเคได้อยู่แล้วก็ไต่อย่างงี้
โอเค
ได้แล้วขึ้นไปเร็ว
โอเค
ขึ้นมา
ปุ๊บปุ๊บโอเค
ค่อยๆขึ้นมาโอเคข้างหน้าเหมือนจะมีทางออกไปนะพร้อมยังไปอะไรไปเนี่ย
โอเคไหม ฉันร้อนแรงมาก
ไป ออกกันเถอะ หลุดพ้นสักทีไปแค่ไป
โอ้ไปกลับบ้าน
ฉันว่าเลิกงานดีกว่าป่ะไม่ไม่อยากอยู่แล้วที่เนี่ย
เออ
ฉันรู้ว่าเข้าใจแล้วทำไมพี่เลี้ยงคนเก่าที่เราเจอตอนแรกอ่ะเขาถึงออกหนี
เออมันเขาเสียสติไปเลยอ่ะ
เข้าใจแล้ว นั่นดิเสียติจริง
อ่าพอดีว่าผมเป็นเด็กใหม่ครับผมเลี้ยงผมหน่อยดิ
นายเลี้ยงเลยนายเลี้ยงเลยเอ้ยคน
คนนี้เลยคนนี้เลย
อา
นี้เล่ยคนนู้นเลย
ผมอยากผมอยากกินนมอ่ะผมหิวนมมากเลยครับ
อ่ะ
คนนู้นมีนมเต้าใหญ่มากเลยคนนู้นอ่ะ
เอาเหรอ
อย่านะ
พี่ครับผมดูดนมพี่หน่อยงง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 ง
อย่า
โชคดีเคียจะไปละฉันหนีทางข้างหลังลงหนังดีกว่าเคียเจอกันนะเคียขอนายโดนหนุนนมฟินๆแล้วกันฉันไปละไปก่อนเด้อ